เอาอย่างเค็มกับหวานอย่างละห่อ
30 บาท
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยว ลำบาก พี่
ครับ
จ้ะ เอาถึงแล้วนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมมาอยู่ร้าน หมูฝอยครับ ถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ขายดีครับ ข้าวเหนียวถือว่านุ่มครับท่านผู้ชม สวัสดีครับลูกพี่
ครับ
ครับผม พ่อค้าซื้ออย่างน้อครับ
ชื่อแต้มครับ
ครับผมพ่อค้าซื้อแต้มครับ ขายตั้งแต่จักโมงฮอดจักโมงครับ
ขายตั้งแต่6 โมงครับฮอด3 โมง
โอ้ครับผม ขายหมดทุกวันนะครับเนาะ
ครับผม
ผม ขายหมดทุกวันครับท่านผู้ชม ขายดีมากๆครับร้านนี้ครับ ข้าวเหนียวถือว่านุ่มมากๆครับ ท่านผู้ชม
จังหวัดเดียวอ่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งลีลาการห่อเลยครับ ห่อละจักบาทครับ
ห่อละ15 บาทครับ
ครับผม
ครับผม
ห่อละ15 บาทครับท่านผู้ชม ถือว่า
ครับ
ห่อหนึ่งถือว่ากินอิ่มแล้วครับเพราะว่า ช่วงเวลาเร่งรีบของ การทำงานนะครับเนาะ ถือว่า ช่วงเวลาของการไปเฮ็ดงานครับกินง่ายๆครับ ของชีวิตคนทำงานครับยามเช้าครับ ชั่วโมงเร่งรีบครับ ร้านนี้พิกัดอยู่ ซอย13อำเภอนิคมพัฒนาครับจังหวัดระยองครับ ท่านผู้ชมท่านใดผ่านมาแถวนี้ครับ แวะอุดหนุน ลูกพี่เพิ่นได้ครับ พ่อค้าสุดหล่อครับอารมณ์ดีครับ ราคากันเองครับ15 บาทครับ ทุกอย่างห่อละ15 บาทครับ ครับ สวยเลยครับ
เอาหมูเค็มสองหมูหวานหนึ่ง
ครับผม
ผม เนื้อทอดก็มีครับ เป็น เนื้อหมู
เอาอันนี้สองห่อเนื้อสองห่อครับผม 70 บาทได้ สองทอนสอง โอ้ย ทอน เอาเลยไอ้มาจ่ายผมเลยมื่อน่ะ
ยังเศร้าอยู่ครับพี่น้อง
ช่วงนี้โควิดก็สิเงียบๆเนี่ยล่ะเอ้ย
<laughs> ครับผม ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ก็ ถนนซอย13กำลังเฮ็ดถนนแล้วครับ อาจจะ เข้ามายากแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็มีทางเข้ามาอยู่ครับ สดใหม่ทุกวันครับท่านผู้ชม ขายหมดทุกวัน
เค็มสองหวานหนึ่งครับ
ครับ
ใช่
45ครับ ครับผม มีหมูทอดกระเทียมหมูแท้ครับ50 บาทครับ อ๋ออันนี้ไม่เอานะ 35ครับ
ครับผมถ้า ท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ยาวจัง Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง